ร้อนทั้งประเทศเมื่อเจนนี่โพสต์สิ่งนี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่องคุณป้าขาเลาะวันนี้มาชมความร้อนของกะหมีนะภายใต้แคปชั่น Up Where We Belong ของเจนนี่เกิดอะไรขึ้นไปดูในคลิปนี้นะคะ กะหมีหลอนทั้งประเทศค่ะเมื่อเจอ โพสต์ของเจนนี่นะ เจนนี่โพสต์ไอจีอะไรทำไมกะหมีถึงดิ้นทั้งประเทศ คือเรื่องมันก็มีอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเจนนี่นะขออนุญาตเอ่ยถึงน้องเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนะดาราตัวมัมตัวแม่นะ ของวงการบันเทิงไทยนะเป็นอันทราบกันดีว่าเจนนี่นี่เขาเป็นสายมูนะสายมูในเรื่องของเขาก็นับถือพญานาคมันไม่แปลกนะ คนไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดัง พวกดาราซุปตาอะไรเงี้ยเขาก็จะมีสิ่งที่เหนือจิตใจของเขานอกเหนือจากพุทธศาสนาเขาก็จะมีความเชื่อส่วนตัวบางคนก็นับถือพญานาคบางคนก็นับถือพญาครุฑส่วนมากพศนี้คนก็จะบูชาพญานาคนับถือพญานาคกับท่านท้าวเวสสุวรรณกันแต่ส่วนเจนนี่เนี่ยเขาสายพญานาคเขาก็ได้เที่ยวตระเวนละค่ะนะ เขาเรียกอะไรบวงสรวงบูชาพญานาคตามที่ต่างๆที่มีชื่อเสียงนะล่าสุดเขาก็เดินทางไปที่ประเทศ ไม่อยากเอ่ยชื่อเลย3 นาฬิกาหรือว่ากะหมีนั่นเองนะ ไปก็ไปเที่ยวที่นครวัด แล้วก็ถ่ายรูป พร้อมโพสต์ลงไอจีที่มีผู้ติดตาม4 ล้านกว่าคนย้ำ เจนนี่มีผู้ติดตาม4 ล้านกว่าคนไม่ว่าเจนนี่จะโพสต์อะไร ตีให้แค่คนดูแค่ 50% ก็ประมาณ2 ล้านคนต่อโพสต์นะจะเห็นในสิ่งที่เจนนี่โพสต์ตีทิ้งขว้างเลยนะประมาณ2 ล้าน เจนนี่ทำอะไรมันจะมี FC ตัวยงที่จะต้องเดินตามรอยไม่ว่าเขาจะกินจะใช้อะไรก็แล้วแต่ จะมีพวกที่ว่า เขาเรียกอะไรอ่ะแฟนพันธุ์แท้ ดาราคนโปรดของฉันทำอะไรฉันจะต้องเดินตามรอยเท้าของเขา เช่นดาราคนโปรดฉันชอบกินขนมครกเจ้านี้นะ ขนมครกเจ้านี้ที่ดาราคนนี้รีวิวมันก็จะขายดิบขายดีปังปุริเย่ ดาราคนนี้ใส่เสื้อยี่ห้อนี้กับสะพายกระเป๋ายี่ห้อนี้เดินเหมือนลิซ่าใช่ไหม เขาสะพายกระเป๋าอะไรใช้เข็มขัดอะไรเครื่องประดับอะไรสิ่งนั้นก็จะขายหมด ขาดตลาดอย่างเช่นยาดมหงไทยเอ้ยนะที่ลิซ่าถือเนี่ยเจ้าของรวยปังไม่รู้เรื่องเลยนะ เช่นการเจนนี่โพสต์นครวัดปุ๊บ ถ้ามีผลตอบรับที่ดี คนก็อยากจะไปเที่ยวอย่างน้อยตีทิ้งขว้างเลย4-5 แสนต้องมีนะคะที่เดินตามรอยเจนนี่ไปเที่ยวนครวัดนะไปเช็คอินในจุดที่นางไป ถ้าเป็นประเทศไทยเราน่ะคนระดับชื่อเสียงผู้ติดตามนางแบบ4-5 ล้านผู้ติดตาม follower มา5 ล้าน 6 คน5 ล้านคนเนี่ยมาเที่ยวเราจะดีใจช่วยกันแชร์ช่วยกันปรบมือช่วยกันส่งกดหัวใจให้นะเพื่อให้ผู้ติดตามเขาเห็นว่าการต้อนรับที่อบอุ่น น่ามาเที่ยวเยือนนั้นเป็นอย่างไรแต่ไม่ ก็มีปุ๊บพอเห็นคำว่า up where we belong ก็จะเหมารวมเลยเต้าข่าวขึ้นมาทันทีว่าเจนนี่ไปเคลมเจนนี่ไปขโมยเอานครวัดของเขาไปประกาศความเป็นเจ้าของกลางนครวัด เอากับมันสิ นะนี่แหละคือการหลอนการคลั่งครั้งล่าสุด ของคนป่าทาง3 นาฬิกาของประเทศไทย มันมีเหตุการณ์แบบนี้นะคุณผู้ชมเคยมีครั้งหนึ่งนะ กรณีคุณกบสุวรรณันท์นะไม่ได้รู้สีรู้แปดอะไรแล้วค่ะแต่ตอนนั้นนางดังมากอยู่ๆก็มีข่าวว่านางไปประกาศทวงคืนเขาพระวิหารเท่านั้นแหละก็หมีหลอนทั้งประเทศบุกเผาสถานทูตไทย ในยุคนายกรัฐมนตรีชื่อทักษิณชินวัตร ปัจจุบันนี้ รัฐบาลของประเทศไทยก็อยู่ ภายใต้บารมีของพรรค เพื่อแมว นะ ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมเจนนี่แค่ไปเที่ยวนะเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณเนี่ยเขาได้ไปเที่ยวไปไหว้พญานาค แต่แค่โพสต์ภาพไอจีประกอบ แคปชั่นเป็นเนื้อเพลงภาษาอังกฤษว่า Up where we belong ประมาณว่ามันเป็นเนื้อเพลง ภาษาอังกฤษก็นานแล้วนะเพลงเนี่ยไม่ค่อยได้ฟังหรอกเพราะมันป้าไม่ชอบเพลงอะไรที่มันช้าๆเนิบๆน้ำๆคุณผู้ชมก็ไปหาฟังได้เพลงนี้นะ มันเป็นเนื้อเพลงทำนองว่าให้กำลังใจกันและกันในการต่อสู้ดิ้นรนในการเดินทางของชีวิตอ่ะเราต้องพบเจออะไรมั่งประมาณนี้แหละอ่ะเนื้อเพลงนะเดาเอาไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษพอดีไม่ได้มีผัวฝรั่งไว้มีผัวฝรั่งแล้วจะมาแปลตรงตัวให้ฟังไม่รู้จะทันหรือเปล่า ทีนี้ อ่ะเรามาดู พอเห็นแคปชั่นนี้ปุ๊บทัวร์ลงไอจีนางเป็นที่น่าสังเวชใจ ไม่ได้สังเวชใจเจนนี่นะ สังเวชใจเจ้าของวัฒนธรรม original รัฐบาลเอ่ย ประชาชนคนทั่วไป กรีดร้อง วัฒนธรรมไทยคนไทยอะไรทุกอย่างหน้าเหมือนเขมรหมดเลยทำไมแม่งไม่มาเที่ยวประเทศกูบ้างแต่พอดาราระดับเจนนี่ไปเที่ยวแล้วก็โพสต์ลงไอจีให้คนเห็นกลับมาด่าทอต่อว่าเขาสารพัดอย่างค่ะคุณผู้ชมอ่ะด่าเจนนี่ตั้งแต่เซเลบเห็บหมายันผู้ดีไฮโซดาราอินฟูต่างๆของเขมรเนี่ยแท็กมือกันนะอย่างเช่นเพจนี้เพจกุนขแมร์ซุปเปอร์เนี่ย ได้แชร์โพสต์แล้วค่ะบอกโอ้ยจับได้พี่น้องมาถึงปุ๊บก็ไปเคลมประเทศเป็นของตัวเองเลย มาช่วยกันแชร์ประมาณว่ามาช่วยกันถล่มเจนนี่กันเถอะ เสร็จแล้วโพสต์แล้วก็ #@follower นะมาแล้วค่ะคอมเมนต์แรกของประเทศที่หลอน 3K ฝาสีทองกระป๋องสีเขียวเนี่ยมาเลยคอมเมนต์แรกโจรทุกรุ่น มาตราหน้าว่าเราเนี่ยเป็นโจรนะบาง คอมเมนต์บอกว่ารุ่นโจรตั้งแต่บรรพบุรุษยังเป็นโจรที่สืบสานลูกหลานโจรก็ยังปฏิเสธว่าตัวเองไม่ใช่โจรแล้วแต่ยอมรับว่าบรรพบุรุษเป็นโจรขโมยแผ่นดินเขมร ขโมยทั้งวัฒนธรรมอารยธรรมประเพณีและวรรณกรรมของบรรพบุรุษเขมรมาเป็นของตัวเองนี่คือคำด่าของประเทศสามนาฬิกาที่มีให้กับคนเสียมคนประเทศไทยนะ คนโลกสวยบางคนคุณป้าวังก่อน เห็นโพสเพจหนึ่งนะก็บอกว่าโอ้ยจะด่าดราม่าอะไรกันฉันก็แค่ไปเที่ยวเขมรเขมรดีนะจ้าอาหารอร่อยผู้คนใจดีที่เห็นกันในโลกโซเชียลเนี่ยเป็นแค่เรื่องที่ปั่นขึ้นมาตัวจริงของคนประเทศนั้นน่ะโอ้โหดีสดใสน่ารักเป็นกันเองวัดสั้นแต่มาดูคอมเมนต์ในโลกออนไลน์สิคุณผู้ชมค่ะ ต่อคอมเมนต์นี้บอกว่าหลงประสาทความจริงที่มายังไม่มีแผ่นดินเดินมาแย่งไปแย่งแผ่นดินของคนอื่นอันนี้คือตรรกะเขมรนะบอกว่าไทยเนี่ยไม่เป็นคนชนเผ่าเร่ร่อนมาจากเทือกเขาอันไตแล้วก็มาแย่งชิงแผ่นดินเขมรโบราณอันได้แก่ สุโขทัยอยุธยา สุพรรณบุรี สุโขทัยอะไรเนี่ยแถวเนี่ย ไทยเราเนี่ยเสียมเนี่ยมาจากเทือกเขาอันไตแล้วก็มาฉกชิงแผ่นดินมันไป คนนี้บอกว่าอย่านำโจรเข้ามาในบ้านของคุณร่องรอยของโจรก็ยังคงเป็นโจรคนนี้บอกว่าสุนัขไทยเนี่ยคว้าโอกาสประมาณว่า ฉวยโอกาสแล้วก็แปะรูปของน้องเจนี่ขออภัยขออนุญาตน้องเจนี่นะคะไม่ป้าไม่ได้ว่าเขานะอันนี้คือคอมเมนต์ของ ชนเผ่าอารีที่ชื่อว่ากะหมีทางสามนาฬิกาของประเทศไทย คนนี้บอกว่าได้เวลาเลิกเอาโจรเข้าบ้านแล้วดาราต่างชาติดาราญี่ปุ่นดาราเกาหลีหรือดาราอันอื่นนอกจากโจรอย่าลืมว่าโจรคนนี้คือโจรโจรทุกรุ่นแต่อย่าลืมว่าทุกประเทศชาติไหนๆก็เดินไปข้างหน้าเสมอไม่เหมือนเดิมเหมือนนั่นก็งงกับ Google นะมันไม่รู้มันแปลว่าอะไรแต่ที่แน่ๆคือมันไม่ให้มันไม่ต้อนรับคนไทยนั่นแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านร้านตลาดกระทั่งยันเซเลบอย่างที่เจนนี่นี่ก็ยังถูกปฏิเสธแล้วก็ยังชี้ถูกตราหน้าว่าเป็นโจรเพียงแค่โพสต์ว่า up where we belong ก็คือมันเป็นแค่แคปชั่นเก๋ๆนะแต่พวกนี้ตีความไปหมดแล้วค่ะด้วยความคลั่งนะคลั่งวัฒนธรรมหลอนหลอนเรียกว่าหลอนก็ได้อะคุณผู้ชมนะเห็นอะไรหน่อยปุ๊บนะคนไทยไปปุ๊บถ่ายรูปปั๊บกับคู่กับพญานาคปุ๊บมันจะขโมยของมันทันทีเลย อันนี้บอกว่าพวกมึงทั้งหลายอย่าให้มาบ้านอย่ามาบ้านเกิดกูเด้อถ้าเขามามันไม่ใช่อย่างนั้น อันนี้แปลมาจาก Google Google มันแปลให้อย่างไรก็อ่านอย่างนั้นนะประมาณว่าพวกมึงอย่ามาบ้านกูนะ มาก็จะมาขโมยกันนี่ก็บอกว่าชอบขโมยวัฒนธรรมคนอื่นคุณมีสมองไหมดูแลแผ่นดินกันนะคะพี่น้องเยอะแยะละค่ะส่วนมากก็จะตีหน้าเนี่ยอย่างนี้ว่าชาติเสียมโจรทุกรุ่นโจรทุกชาติโจรจนประเทศ หายชาติเสียมเลิกแย่งของคนอื่น นะ ก็อย่างเงี้ย โอ้ยคนนี้บอกว่าบูลลี่เด็กเจนนี่นะจ๊ะชื่อนางบียาบอกว่าหน้าเหมือนผีบะหมี่ไร้ประโยชน์โอ้ยมึงช่างกล้าไหนๆไปส่องหน่อยซิคนสวยกว่าเจนนี่มากล้าชี้หน้าว่าเจนนี่หน้าเหมือนผีเนี่ย คุณผู้ชมค่ะคนที่บิวรี่เจนนี่ว่าหน้าเหมือนผีนี่แหละค่ะดูแล้วค่ะนี่ขนาดใช้ฟิลเตอร์นะฟิลเตอร์แล้วนะนี่นะฟิลเตอร์แล้วนะบียานะมึงกล้าเนาะกล้าว่าคุณแม่เจนนี่ตัวมัมตัวแม่ของวงการบันเทิงนะอีบียานะมีผู้ติดตาม 6,000 คน สวยเหลือเกินเก๋เหลือเกิน ที่ที่อยู่ที่ที่เที่ยวเนี่ยกูว่าไม่ ถ้าออกนะมีปัญญาออกนอกพนมเปญก็คือมากรุงเทพแค่นั้นแหละค่ะไม่ได้มีปัญญาบินไปดินเนอร์หรูที่ปารีสเหมือนเจนนี่เขาหรอกแต่มาบูลลี่เขา เยอะแยะมีแต่คำ ด่าทอบูลลี่เจนนี่นะในเพจคุณคแมซุปเปอร์เนี่ยคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นเป็นอย่างไรนะประเทศเรา ดีอกดีใจนะถ้าคนระดับซุปตาแบบเจนนี่นะมานะ ขนาดดาราบางคนนะดูมั่งไม่รู้มั่งแต่รู้ว่าเขาเป็นดาราต่างประเทศเข้ามาถ่าย มาโชว์มาอะไรบ้านเราเราอกดีอกดีใจแต่นี่นะคนป่า ปรารถนาอยากจะเป็นอะไรนะ อันดับหนึ่งของอาเซียนแต่เวลามีคนดังไปถ่ายรูปไปอะไรปุ๊บนะบอกโอ้ยรีบเต้าข่าวขึ้นมาเลยเขาจะไปแย่งชิงฉกชิงวัฒนธรรมเรียกว่าหลอนกันทั้งประเทศด้วยความที่ว่าไม่รู้สี่รู้แปดนะและอยากจะแข่งกับไทยและอยากจะมาโวยวายว่านักท่องเที่ยวตัวเองหายนักท่องเที่ยวตัวเองไปไหนจำไว้นะคุณผู้ชมที่มีกำลังเงินกำลังทรัพย์ถ้ายังยินดีปรีดานะที่จะไปทัวร์ประเทศนี้ก็เชิญตามสบายนะแต่เจนนี่เนี่ยป้าไม่ได้ไปส่อง IG เขาหรอกค่ะเพราะเขาไม่ถึงนะไม่รู้เขารู้สึกรู้สาอะไรหรือเปล่าเขาอาจจะไม่รู้สึกอะไรก็ได้เพราะคนระดับนั้นนะเขาไม่ได้มาบอรี่วอเตอร์หรอกนะก็ส่วนคุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรกับการหลอนของเขมร ก็มีครั้งนี้ก็พูดคุยกับคุณป้าได้ใต้คลิปนี้นะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับคุณป้านะคะก็สนับสนุนให้กำลังใจคุณป้าได้ที่บัญชีข้างล่างนี้พอเป็นค่าขนมหมักพลูและกำลังใจในการทำคลิปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ